สวัสดีค่ะกลับมาพบกับรายการวิถีแอร์อ้วนแอร์อ้วนที่มีความสุขที่สุดในโลกอีกแล้วนะคะ วันนี้หมอพาทุกคนมาดูที่นั่งบริเวณทางออกฉุกเฉินค่ะ เคยสังเกตไหมคะว่าบริเวณนี้ทำไมจึงมีพื้นที่ขาหรือ leg room มากกว่าแถวอื่นๆ เนื่องจากบริเวณนี้เราจะเอาไว้ใช้อพยพนะคะในกรณีฉุกเฉินนะ เพื่อที่ทุกคนจะได้ออกจากเครื่องบินได้อย่างสะดวกมากขึ้นนะคะ และทราบไหมคะว่าผู้โดยสารที่อยู่บริเวณแถวนี้นะคะจะต้องได้รับการบีฟจากลูกเรือเป็นกรณีพิเศษ โดยลูกเรือจะให้อ่าน safety card นะคะก็คือตัวนี้นะ เพื่อที่จะเรียนรู้การอ่าเปิดหน้าต่างนะคะว่าทำอย่างไรในกรณีฉุกเฉินนะ ดังนั้นครั้งต่อไปนะคะ ใครที่เลือกนั่งบริเวณทางออกฉุกเฉินนะ อย่าลืมศึกษาการ์ดตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ